ในรอบที่ผ่านมานะครับ ผมได้ไปดู รอบปฐมทัศน์เพื่อดูตัวอย่างของตัว BT06 โลกามาเกดอนที่จะจำหน่ายในวันที่ ไม่รู้ของพวกคุณเท่าไหร่ของผมได้ดูในช่วงนี้แล้ว แต่ผมน่าจะเดาว่าช่วงสักประมาณเดือนพฤษภาคม ผมต้องยอมรับจริงๆว่าการที่ได้เห็น การฝีมือกำกับของคุณกันทพงศ์และคุณกรณี ผมรู้สึกว่าผมดีใจ แต่ผมก็ยัง เรียกว่าไม่สามารถเติมเต็ม บาดแผลในใจผม ไม่มีวันที่จะมาสมานแผลนี้ คือการที่ในบล็อกนี้ไม่ได้มีรถถังก่อสร้าง มันเป็นความอัดอั้นตันใจของผม ผมรู้สึกแย่มากๆ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าในชุดนี้ ผมก็ต้องยอมรับจริงๆ อย่างตรงไปตรงมาว่า ในบล็อกนี้ทางคุณกันตพงศ์และคุณกรณิกได้มอบความสุข และได้มอบให้การใช้สมองอย่างสร้างสรรค์ ในบล็อกนี้เต็มไปด้วยทั้งตัวซูเปอร์ฮีโร่ที่มีความ Epic Dark Hell ผมเลยรู้สึกว่าผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้เข้ามาได้ลองใช้ลองสัมผัสในตัวของ BT06 Battle of Talingchan โลกา Armageddon ในครั้งนี้ครับ
Pre-order ได้แล้วที่เว็บไซต์ Toylaxy และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ